นี้ขบวน 261กำลังจะเข้าจอดสถานีศาลายานะครับ นี่ครับขบวนรถ ก็ 6:17 นาทีนะครับ จอดศาลายาเรียบร้อย ไม่แน่ใจว่าตามเวลาหรือเปล่านะ อันนี้กำลังจอดศาลายา 7 นาทีครับ เอ๊ะใช่บนจะจอดแล้วครับ ครับศาลายา เวลาที่สอง
ที่นี่สถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายาก่อนจะผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงครบถ้วนถูกต้องเลยครับขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถโดยสารที่261รับส่งผู้โดยสารจากสถานี กรุงเทพปลายทางสถานีหัวหินครับ โปรดทราบขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีศาลายาไปแล้วจึงจะลงส่งผู้โดยสารที่สถานี วัดสุวรรณเป็นสถานีต่อไปครับขอบคุณครับ
ออกจากศาลายาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปตัดรอบๆ ตอนนี้คณะขบวน176ยังไม่มา แล้ว
อันนี้เป็นบรรยากาศในบนเกาะฟินแลนด์นะครับ
ครับ
นี่นะครับ